มีของขวัญวันแม่มาให้
เออ
อ่าชอบที่อะไร
ชอบที่รัก
ไป
ไปไหน
ฮะ
มีแผนอะไรอีก
เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์มา
เซอร์ไพรส์เหรอ
ฮะ
เซอร์ไพรส์ใหญ่ป่ะรอบนี้
วันแม่วันแม่
อ่ะได้ไปดิ
มา มาอะไรอ่ะ มีของขวัญวันแม่มาให้
เออ
เออสองสามจ้า
จ้าแดน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเนี่ยนะเซอร์ไพรส์
หัวแก้วยังห้าพันนะมะ
เฮ้ยเบอร์น่ะ
ห้าพันบาทเลยเหรอ
ห้าพันบาทเลยเหรอ
ให้คนดูเขาถามก็ได้ถ้างั้นอะอันนี้คือคริสตัลคอลลาเจนไง
อ๋อ
เอามาให้มามา
เอามาลองกิน
ขายทิ้งเลยอ่ะ
เออ
เออ
น้ำเปล่าชัดๆหลอก
น้ำเปล่าใช่ไหมใช่ไหม ใช่เพราะยังไม่ได้ชง
อืม ใช่ เอ้ย
อ่า นี่ไงก็เอาของขวัญสุขภาพที่ดีมาให้หมาม้าไง เป็นในวันแม่อะไรอย่างเงี้ยไง
อืม
เอ้ย แบบนี้เขาเรียกว่า
หมดพอดีเลยกำลังอยากได้
เอ้ย
ไม่ อันนี้ทุกคน
เออ
ไม่มุกนะอันนี้หมดจริงๆนะ
หมดจริง หมดจริง
หมดจริงเพราะบ้านเราไม่ได้กินคริสตัลกันหลายวันแล้วนะ เพราะว่ามาก็กินเชียร์ก็กินชูก็กิน
ใช่ เออ
เพราะ
กิน
ใช่
ว่านี่โทษนะ
กันทุกคนเลย
คือเชียร์ผ่าเข่ามาด้วยไงเอามาให้หมาม้าเพราะว่าหนึ่งกระปุกเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นเลยนะ
อืม หุยหนึ่งแสนห้าหมื่นเลยเหรอ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเท่ากับ
ใช่หนึ่งแสนห้าขวดเนี่ยจริงๆมันชงแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ใสละ
อ่าใช่
อ่ะมาม้าชอบที่อะไร
ฮะ
ชอบที่อะไร
ชอบที่อะไร
อ่า ชอบที่อะไร
ชอบที่รัก
เอ้า เอ้า
ก็นี่ไง ก็หนึ่งกล่องหนึ่งแสนห้าหมื่นไง
ก็นี่อะไร หนึ่งหนึ่งอะไรเข้ามาดูใกล้ๆก่อน เข้ามาดูใกล้ๆก่อนอันนี้คืออะไรหนึ่งแสนห้าหมื่น
เออนี่หนึ่งกล่องทำไม เออ
ก็นี่ไง
แล้วมันไม่ผิดตรงไหน มันไม่ผิดตรงไหนอะ
ก็หนึ่งแสนห้าหมื่นไง
เออ ก็นี่ไงหนึ่งกล่องหนึ่งแสนห้าหมื่น
เฮ้ยคนลุกหนึ่งแสนห้าหมื่นจริง
เอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย เออ
คือจริงๆแล้วก็เอิ่มเราเราก็เราก็ให้อะไรกันอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ต้องโอกาสพิเศษก็ได้
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็อยากเซอร์ไพรส์นิดนึงให้จริงๆ
เออ อันนี้มันสำคัญกว่า
อันนี้ให้จริงๆ เพราะว่าคือสุขภาพอะเชียร์ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะว่า คือเราก็จะรู้ว่าสุดท้ายแล้วสุขภาพเนาะโดยเฉพาะผู้ใหญ่มามาปีนี้ก็หกเข้าหกหกแล้ว
หกหกละ
ๆใช่
เออ นะคะ สุขภาพเรื่องข้อเรื่องอะไรคือเราก็จะเห็นมาม่าชอบบ่นปวดหลังมั่งอะไรมั่ง แต่ให้ไปเล่นโยคะออกกำลังกายก็บางทีก็ไม่ค่อยมีเวลายังไงก็ขอให้มาม่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ
อืม อื
แข็งแรงแล้วก็เหมือนตีลังกาอยู่กับเราไปนานๆ
ม อันนี้แบบเขาเรียกว่ารักแท้หรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงก็รักแท้ดูแลยันข้อไง
เออ
เอาเอาจริงๆหมาม่าเซอร์ไพรส์ไหมใช่ถามจริง
เซอร์ไพรส์สิเซอร์ไพรส์จริง
เอาจริงรู้ตัวรู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม
no ไม่รู้เลย อืม
เออ
รู้แต่เนี่ย
อ่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นมิลลิกรัม
เพราะหนึ่งกล่องมันหนึ่งแสนห้าหมื่นมิลลิกรัม
เออ จริงๆจริงๆทุกคนหนึ่งแสนห้าหมื่นมิลลิกรัมจริงๆ
เนี่ยดูคนเนี่ยหนึ่ง
คือซองหนึ่งมันห้าพันมิลลิกรัมแต่ว่ารวมทั้งหมดเนี่ยแล้วมันเป็นสามชนิดคอลลาเจนแล้วโดยเฉพาะ type two มันมีเป็นพันมิลลิกรัมนี่ชงเมื่อกี้เอง
ไปละ
อ่ะ
เอาไงอ่ะ
เออ แล้วเนี่ยมันพกไปไหนก็ได้ เพราะหมาม้ากินจริง ๆ
ใช่
อืมทานจริงๆ
ใช่ไหม
ทานทุกเช้าเลย ผสมกาแฟผสมโปรตีนใส่ในน้ำแกงใส่ในได้หมด
อ่า ได้หมดเลยอ่ะ
อืม
แล้วแต่คุณจะใส่รสชาติไม่มีเปลี่ยน
อ่ะ ยังไงก็ตาม ดื่มฉลองกับของขวัญวันแม่หน่อยจ้า
เออ อืม
อืม
เนี่ย ดื่มนี่เป็นประจำเลยนะ อะไรหัวเข่านู่นนี่ไม่ก๊อกไม่แก้ไม่เมื่อย
อืม
โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
เออ มันดีขึ้นใช่ไหม
ทานประจำทุกวัน
อืม
คือเหมือนปกติ เอ้ย เราหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่
หมายถึงก๊อบแก๊ป
ไม่มี
า
อะเหรอ
อาการเอาจริงๆนะ
อ๋อ
เหนือสิ่งอื่นใดนะ ไม่ต้องมีของของของขวัญหรืออะไรมาให้ก็ได้ เนี่ยสุขภาพที่ดีแข็งแรงแล้วก็ให้พวกเราอะนะ
อ๋อ
ให้น้องเชียร์
อืม อ๋อ
แล้วก็เอ่อน้องแชมป์
อ่ะชูด้วยชูด้วยเฟยเฟ
น้องชูด
อืมเฟยเฟ
ยเฟยเฟย
เฟยๆด้วยทุกคนเลยใน
ยด้วยเฟยเฟยเออ
เออ
ครอบครัวนะขอให้แบบทะลุทะลวงอย่าได้มีอุปสรรค
อื
ขัดขวาง
ม
เจริญก้าวหน้า แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเหมือนกับที่ดูแลสุขภาพให้มาด้วย
ขอบคุณจ้า
อื
อ่า นะคะ
อืม
ม
ฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณหมามามากๆ เช่นกันขอให้แข็งแรงแล้วก็ขอให้ทุกๆคนแข็งแรงนะคะ ถ้ามองหาของขวัญให้คุณแม่นะเชื่อว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมคริสตัลคอลลาเจนนะ เพราะว่ารักแท้เนี่ยดูแลยันข้อเลยนะจ๊ะ
อ
จ้า
โอืเคฉะนั้นแล้วหนึ่งแสนห้าหมื่นนี้ก็ไม่เอาเนาะ
ม
เพราะว่าสุขภาพสำคัญกว่าไปละบ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงเหรอ
ไปละ
เอาอะไร
เออ
เอาอะไร
นะม้าจะไปญี่ปุ่นพอดีเลยเหรอ
ใช่ จะไปญี่ปุ่นพอดีเลย
แหมเดี๋ยวนะ อันนี้
นี่
อันนี้คือทั้งข้อ
ทั้งซับ
ทั้งซับครบเลยนะ
ครบเลย
อ่ะไปไปไปญี่ปุ่นอย่างสนุกสนานจ้ะ
พร้อม จ้ะ
<laughs> บายบายจ้ะ
เตรียมพร้อม
เอาคริสตัลคอลลาเจนไปด้วยนะ
จ้ะ
โอเค